ครับผมก็ผมม่อน สุรศักดิ์สุวรรณวงศ์นะครับ ก็ต่อเนื่องมาจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วครับ คือว่ากระแสตอบรับพวกเราดีมากใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็มางานวันเด็กที่เดอะไนน์พระรามเก้าอีกก็คือว่ากระแสยังดีอยู่ ทุกคนก็อยากเห็นพวกเราอะไรเงี้ยพวกเราก็มาโชว์ความสนุกสนานให้เด็ก ๆ ได้รับชมกัน แล้วก็ เป็นการโชว์พิเศษสำหรับผมคือไม่เคยร้องลิเกเลยคือ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยไม่รู้เสียงหลงไปไหนไม่รู้แต่ว่าก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดเพื่อความสนุกสนานของเด็ก ๆ นะ
ใช่
อ่ะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อย่างว่าเลยครับสำหรับผมมิตร มิตรชัยนะครับ ก็เราเคยแสดงเวทีบนเวทีลิเก แต่พอมาร่วมกันกับเพื่อนๆศิลปินดาราเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งและซึ่งวันนี้มาฟังพี่ไกรทองร้องลิเกสดๆแบบเต็มตัวนะครับ และไม่ได้มีแค่ร้องลิเกยังมีลำอีกนะฮะพวกเราก็
มีนี่ด้วยนะครับ
เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ก็อย่างคราวที่แล้วอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องกระแสตอบรับอ่ะพวกเราดีใจนะครับ มันเลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแรงใจให้พวกเราเนี่ยเหมือนกับว่ามีแรงในการที่จะต่อสู้ในโชว์ต่อสู้ในการแสดง แล้วก็ผลิตเหมือนกับว่าทำผลงานออกมาให้กับทุกๆคนได้ดู แล้วน้องเพลงเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นค่ะวันเด็ก
เจอเด็กน้อยเยอะมากเลยวันนี้
เอาจริงๆอ่ะเป็นงานเด็กที่เราหยุดไปช่วงโควิด อันนี้ก็คือกลับมาเนาะในรอบ สองสาม ปีก็คือดีใจเหมือนแบบเราได้มามอบความสุขให้เด็กๆ แล้วก็คือมันเป็นช่วงละครของไกรทองคือจริงๆ แล้วอยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามละครไกรทองของเรามาตลอด และยิ่งจริงๆเนี่ยเป็นแบบขวัญใจของละครเด็กเลยด้วยซ้ำเนาะไกรทองของเรา
อืม เรียกว่าความฝันในวัยเด็ก
โอ้ใช่
ก็คืออยากอยากมาเล่นอยู่แบบว่าละครพื้นบ้านอยู่แล้วใช่ป่ะ
เขาเรียกว่าเออละครพื้นบ้านเนี่ยคู่คู่กันไปกับเด็กแล้วก็ละครช่องเจ็ดมายาวนานดีใจมากขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยแบบติดตามละครพื้นบ้านของพวกเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะคะพี่นายอยากพูดอะไรไหม
ค่ะนายก็รู้สึกดีใจมากๆเลยเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพวกเราเลยในวันเด็กปีนี้นะคะ พวกเราทีมลูกชายชื่อไกรทองเนี่ยตั้งใจโชว์กันมากๆเลย รู้สึกแบบดีใจมากอะที่กลับมา
เนาะในรอบสองสามปีที่หยุดไป่
ใช่ใช่ใช
อ่ะให้น้องหน่อยให้น้อง
ฝั่งน้องใหม่บ้างครับ เป็นไงบ้าง
ฝั่งน้องใหม่
ฝั่งน้องใหม่ของเราก็
วันนี้ตื่นเต้นไหม
ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิม
ก็ยังตื่นเวทีอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เท่ารอบก่อนก็คือรอบนี้แบบ relax ขึ้นแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจจริงๆเห็นเหงื่อก็รู้แล้วว่า
โอเค
relax
วันนี้ก็สนุกสนุกเหมือนเดิมเลยเหมือนเจ็ดสีคอนเสิร์ตแต่คนละ feel กัน
ใช่ใช่
วันนี้มีน้องๆหนูๆน่ารักกันมากๆเลยค่ะ
ใช่
เอ่อพี่ม่อน
ครับผม
มาแสดงให้เด็กดูเนี่ย feel ต่างกันไหมกับขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ต
มาแสดงให้เด็กดู แสดงอะไรพี่
ลิกอ้าว
วันนี้วันเด็กกับเจ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนไหวเปล่าไหวเปล่า
จูนจูน จูนหน่อย
อ๋อ มาแสดงบนเวทีให้เด็กดูอ๋อ
เออ เออใช่
มัน feel ต่างกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าหน้าเวทีคือตื่นเต้นเหมือนกัน มันตื่นเต้นคนละแบบอ่ะ
อืม
ครับ แต่ว่าไอ้ที่ผ่านมาที่เราแสดงละครคือเราแสดงมาบ่อยอยู่แล้ว มันก็เหมือนชินอ่ะ แต่ว่านี้ไม่ค่อยได้ออกงานแบบไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเท่าไหร่ก็เลยตื่นเต้น
ใช่
กว่าถ่ายละคร
เหมือนเหมือนกับแบบว่าเวลาเราขึ้นโชว์อ่ะเราก็จะเต็มที่แต่พอมาเล่นให้เด็กเราอยากให้น้องมีความสุขเนาะมันก็จะเป็น
ใช่ใช่
feel ที่เราเองก็มีความสุขไปด้วย
ใช่ใช่
ครับผม ฝากรายการฝากละคร พี่มอนได้เลยนะ
ครับผมก็อยากจะฝากละครเรื่องลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะครับ ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลาแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าถึงทางช่อง เจ็ดHD นะครับผมตอนนี้ละครกำลังสนุกเข้มข้นนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย